ที่จะทำการแข่งขันนี่รู้สึกว่าหมายมันก็มีประเด็นที่ต้องแบบโลงนามลงมากันพอสมควรเหมือนกันใช่กมันก็เป็นเขาเรียกจิตวิทยาครับจิตวิทยาของน้ำมือครักดชกกดดันไหมไม่พ่ออะไรผมไม่กดดันเลยไม่ผมไม่ได้กดดันเพราะว่าจริงๆแล้วเราถ้าเราไปมุนเด็กดดันเราก็จะแบบเหมือนกับคิดมากทำเราสมองเราไม่ปลอดโปรัยมากจากการที่ว่าพ่ายแพ้มาในไฟแรกนะฮะจนมาถึงครั้งเนี้ยก่อนที่ทำการแข่งขันเนี้ย มันทําให้เราแบบเครียดไหมไม่ครพี่เพราะว่าทีจริงแล้วเราแพ้ในไฟนั้นมันเราไม่ได้ว่าเราแพ้ตลอดเราก็เก็บเอาข้อที่เราแบบผิดพลาดมาแก้ไขแล้วก็มานทำให้ทีมเราพัฒน์ขึ้นดีกว่าอนอืมนะทําการด้านเดียวแรงมือกว่นี่เลยครับลูกนี้นะคะรับลูกนี้นะคะรับลูกนี้ยะเปลีาเป็น,ปนมวยซ้ายครับเออตอนนี้ผมกัดซ้ายครับนั่นน่ะสินะฮะมันก็เลยดูเอ๊ะมันมันแปลกไปจากเดิม นะแล้วคิดหรือเปล่าว่าการโฉมันจะจบสิ้นลงเร็วเกินคาดก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้กล้าก็คือว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะจบเร็วแต่คือต้อมีจังหวะก็ต้องจบเร็วอ่าแต่คือว่าลูกที่ฟังสองคนนั้นไปคือจังไรก็มันใจที่จะเกี่ยวหรือเปล่าว่าไม่รู้เพราะว่ามันจังมากโฉเดียวรู้เรื่องเลยใช่มันน่าจะก้ัมปูช่วงสมุทรอือเห็นเห็นแสดงกับเบียออกมาเขาข้างที่จะสะใจมากเัน มันมันเหมือนว่าระบายความอัดอั้นทั้งหลายทั้งหลายออกมา,า,า,ฯา,ฯาก็พระพุทธตามภาษาเราก็คือภาษาคนควรของเขาอ่ะคนส้นอะไประมาณนี้นะแล้วคนสเข้ามือเราเราก็เก็บไว้ที่บา้านะนะฮะนะแล้วตอนนี้เอ,อ่อของของโดนกับทางด้านของลาซารีนี่จะว่าไปแล้วตอนนี้เจ้าวันหนึ่งๆกันนะนะใช่ไหมได้ครับอ่าถ้ามีภาคสองให้มันแตกหาดน้ำจากภางหนึ่งมาเลยครับกที่ภาคก็ได้ครับภาคสามอ่าได้ครับ ได้เลยว่าไงเกี่ยครับไขอบคุณชมครองแพทยในการต่อยอ่าเพราะพี่เชื่อว่าทางทางเราซี่เนี่ยมันอยากจะเอ้ยพลาดได้ไงวะอดทิงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไฟนี้นี่ถือว่าเร็วเกินคาดวางเป้ายังไงบ้างเมื่อได้แข่งขันชั้นสุดที่มาแล้วตอนนี้ก็อยากจะทำอะไรของในรักคนหนุ่มร่างกายเราให้เป็มที่นแล้วก็สัมปสู้ใหม่ก็วางเป้าหมายไว้อยากจะเรียนไปทางทักซิณบ้าก หาตัวตุกตามเปนใหม่ให้เราัปเองแต่ถ้ามีโอกาสก็ไปชิงแชมป์กันกนนทร์ครับนนทร์ครับถ้างั้นจะถามถึงเรื่องแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะครับ<อ>นั่น<อ>คือโจนาธานเดเบลล่า,าเรามีมุมมองเกี่ยวกับเขายัางไงบ้างครับก็ผมมองว่าโจานาธานเดเบลล่าเนี่ยเก็บวุีิรวดเร็วเก็บวุฒ่ถนัดซ้ายตัวขวาก็เป็นนักมวยที่อันตรายคนหนึ่ง ถ้าพร้อ <BAR> ม <K> ให้ชิงแบบภายในปีหน้าเนี่ยเป็นไง่โนนพร้อมดีใจเลยครับผมโดเดอะเบสเลยนะเดอะเบสเดอะเบสเดเบสเลยกับแผนอื่นๆอย่างเช่นการขยับน้ำหนักไปต่อยในไฟเบสยังครับย่างครับเพราะว่าเราเราชนะเราเล็กด้วยครับก็ถ้าเราเจอผู้ต่างชาติตชัดโดยใดก็จะเสกเป็นเยื่องคนไทยเราขอให่ในเ่อนี้ก่อนเลยคือน้ำหนักนี้ยังเป็นน้ำหนักที่ที่โดนโอเคกับมันอยู่ก็ยังโอเคครับอาจจะใหญ่หน่อยแต่ยังโอเคครับยังยังคือยังลดได้อีกว่าเนี่ย มันก็ลดได้หีุดลดได้อยู่เลยมันก็ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันเพเหมืงินเพราะว่าการที่เราตัดรายการวันจุลชีพมามันต้องมีการลดค่าแช้จ่ายมันี่ตัวอะไรถ้าผมจะขอถามย้อนกลับไปในไฟล์ก่อนหน้านี้ที่เราแพ้กับโจเซฟราซิเอร์นะครับมันมันเกิดอิมแพคมันสร้างผลกระทบอะไรกับเราบ้างครับก็หลายอย่างครับพี่เกี่ยวกับชื่อต่อร์รายการวันจุลชีมาค่านั้นเราแพ้เราก็เหมือนกับว่าเราต้องมาสร้างฟอร์มมันอะไรประมาณนั้นครับ คู่แพ้ครับไม่ไมีคนพูดเราต้องไปทยาหน้าที่เราอัพตัวเองให้เราให้ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าตลอดเวลาระยะเวลาหนึ่งปีหลังจากาพ่ายแพ้นี่นนท์ต้องเก็บอะไรได้หลายอย่างใช่แล้วก็เราต้องเก็บคือเรายังประสบการณ์น้อยครับเราต่อสินการวันเราประสบการณ์น้อยอยูเเอย่เราจะเจอมวยไทยส่วนใหญ่เราเจอมวยไทยมากกว่าม,มีเจอหนังชายแค่จดเซฟกับอา้ารของวุ้นอย่างนี้ สุดท้ายนี่ครับอีกไม่กี่วันละก็จะปีใหม่ละครับก็ได้แชมป์ก็คุณก็ได้ของขวัญไปละ<ช>คุณอยากจะพูดอะไร<ช>เป็นของขวัญแสดงความยินด,ดีในอีกไม่กี่วันนี้ครับจะเป็นปีใหม่ละก็จริงๆแล้วนะครับในการล่อยไฟงงนงะี้ยผมครับผมไม่ได้มาชิงแชมป์เป็นคนเดียวคนระับแต่ผมคิดอยู่เสม,มอว่าผมนะเนี่ยไฟเนี้ยผมต่อยชาติหนงชาติผมคิดอยู่เสม,มอว่าผมเนะี่ยเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศมันเป็นแบบคง ผมอดู่บนทางซ้ายเราเปร่วแข่ของคนไทยทั้งประเทศเราเรายอมแพ้ไม่ได้เราวที่สำคัญนะก่อนที่บ้านเกิดเราเราต้องให้คนจับเขาทั้มวยดทันี่นะครับคนขัดเสียงเดียบมีความพหเศษดอกกม้หลากอย่างเลยที่เป็นหน้าคนไทยครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับสุดยอดสุดยอดนนโอ้โหหนักไปดิมันโอ้โห